สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนิวตี้นิธินันท์ เสถียรค่ะ จากภาคกลางนะคะ การออดิชั่นรหัส A41 ค่ะ ก็ มีเพลงนี้ให้กับมิตรภาพ 2 วันที่ผ่านมานะคะ ไม่เรียกร้องให้กลับมา หรือว่าผลักไส หรืออะไร ทั้งนั้น เก็บเอาไว้ในส่วนลึกซ่อนอยู่อย่างนั้น รู้ว่ามันไม่ไปไหน ขอบคุณค่ะ
ความน่ารักสดใสและบุคลิกอันแสนสนบวกกับความสามารถในการร้องเพลงของเด็กสาววัย 18 ปีอย่างนิวตี้ นิธินันท์ ฉายเสถียรนะคะทำให้เธอชนะใจกรรมการ จนสามารถเข้ามาเป็นหนึ่งในนักล่าฝัน True AF6 V4 กับโครงการ True Academy Fantasia Season 6 ซึ่งเป็นนาทีที่นำความภาคภูมิใจมาสู่ตัวเธอและครอบครัวค่ะ
เราต้องการคนที่เหมาะสมกับรายการ และนิวตี้ก็คือคนที่เหมาะสมกับรายการ AF6 ยินดีด้วยครับ
เชิญเลือกแผ่นป้ายเลยนะคะ และหมายเลขต่อไปเชิญหมายเลข 078 ค่ะ หมายเลข 078
ดีใจมาก คือแบบ คือคิดเราไม่ได้คิดว่าเราจะแบบ เราจะไม่ได้แล้วนะ แต่คือแบบเราคิดแค่ว่าพี่ๆเขาน่าจะได้มากกว่าเรา มีโอกาสมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอได้ปุ๊บก็แบบอุ๊ยขอบคุณมากมากที่เลือกหนู เพราะว่ากระเตอะกระตาขนาดนี้ยังจะมีคนเลือกอะไรอย่างเงี้ยยังจะมีคนชอบด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมาก เหตุผลที่นิวเลือกมาประกวด AF นะคะ เพราะว่าอยากขึ้นคอนเสิร์ต AF แล้วก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องเนาะ เราก็ต้องพยายามทำความฝันให้เป็นจริง ก็เลยเข้ามาประกวดเวทีนี้ก็ได้เข้ามาตรงนี้ก็ดีใจมากค่ะ จริงๆเข้ามาเวทีนี้ทำให้เราเห็นนะว่าทุกๆคนเนี่ยพยายาม เพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนที่จะเป็นคนหนึ่งที่พยายามเหมือนกัน เราเองก็ชอบส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วครอบครัวก็เหมือนกับผลักดันเราโอเคนะลูกเราไม่เคยห้ามอะค่ะ ก็เลยแบบทำให้เราเออเนาะ ฮึดขึ้นมาก็โอเคลันลองใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็เคยก็คิดตอนแรกคิดว่าจะไม่เอาแล้ว เพราะว่าจะหยุดแล้วการร้องเพลงก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเอิญว่าพี่ที่บ้านบอกลองดูดีเพราะเราก็มีความสามารถนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาอีกรอบหนึ่ง มาทางนี้ แต่คือมา AF ครั้งแรกนะคะ แต่คือแบบที่ได้เข้ามาตรงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะ character เพราะว่าดูสังเกตแล้ว character ของ 12 คนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยต่างกันเยอะมาก ทรงผมค่ะ เด่นมาก ใครใครก็แบบ เออเฮ้ยคนนี้เอ้ยผมแบบเท่อะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก เพราะว่าทรงผมก็อาจจะเป็น ทำให้เราเป็นจุดเด่นทำให้คนมองเห็นว่าเออเชียร์ตั้งแต่รอบแรกก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากวันที่ได้เป็นนักล่าฝัน V4 ก็ทำให้เธอได้เริ่มสัมผัสกับชีวิตในวงการบันเทิงที่ใฝ่ฝัน ได้ทำงานหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำซึ่งแม้จะเหนื่อยแต่นิวตี้ก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ก้าวมาก้าวหนึ่งแล้วนะ เป็นก้าวเล็กๆที่ได้แตะเข้ามาในวงการนิดนึงทำให้คนรู้จักเราบ้างมากบ้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับนิวก็ ขอให้เราได้อยู่วงการบันเทิง ได้มีคนรู้จักแต่มันเป็นงานมันไม่ได้ต้องการให้แบบโด่งดังอะไรนะคะ แต่คือแบบเหมือนกับมันเป็นงานที่เรารักอะค่ะ คือเหนื่อยนะคะยอมรับว่าเหนื่อย เพราะว่าตั้งแต่ ได้ตำแหน่งมา V4 เนี่ย แบบทุกอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่คืนนั้นกลับบ้านตี 3ทำงานทำงานทำงานทุกวันคือถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยตอนที่ตื่น <laughs> ระหว่างที่แบบนาฬิกาปลุกโอยเช้าอีกแล้วต้องมาทำงานอีกแล้วอะไรเงี้ยคิดอย่างนั้นนะคะ แต่พอมาทำงานเงี้ยเจอเพื่อนๆเจอพี่ทีมงานแล้วแบบไม่เหนื่อยอะทำงานปุ๊บเราไม่เหนื่อยอะคือเราสนุกกับมันนะคะ
แม้จะออกตัวว่าชื่นชอบและร้องเพลงได้หลากหลายแนวนะคะ แต่นิวตี้ก็แอบกังวลเรื่องการร้องเพลงร็อกค่ะ เพราะต้องใช้พลังเสียงเป็นอย่างมาก
เพลงร็อกค่ะ เพราะว่าเพลงร็อกเป็นเพลงที่ใช้กำลังกายสูงมาก คือกำลังเสียงนี่ก็เยอะกำลังกายก็เยอะคือ แล้วเราเป็นคนที่ไม่แข็งแรง คือไม่แข็งแรงตรงที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย เวลาเรา support ไม่ดีมากเท่าไหร่นักก็คือกังวลเรื่องนี้แล้วก็ ฝึกซ้อมเพลงร็อกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าคิดว่าหลาย ๆ คนคงอยากฟังเพลงร็อกของนิว เพราะว่ามุมแรกที่ออกมาคือเป็นน่าจะเป็น หญิงร็อกนิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ถ้ากังวลก็คือจะเป็นเรื่องแบบ หน้าตาตัวเองมากกว่า คือว่าเป็นคนที่แบบออกกล้องแล้วบวม <laughs> อะไรเงี้ยหุ่นของตัวเองมากกว่า แต่เรื่องอื่นเรื่องเข้าบ้านจะออกเมื่อไหร่นี่ไม่กังวลค่ะ คือณตอนนี้12 คนอะเราแข่งขันกันจริงนะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกแบบ ถ้าเราอยู่เราก็เหมือนกับเราทำแทนเขา แต่ถ้าเราไม่อยู่เราก็เหมือนกับเขาทำแทนเราแล้วอะค่ะ มันก็เหมือนกับมันเป็นความรักอย่างหนึ่งที่ เราอาจจะยังไม่รู้จักกันมาก อาจจะไม่ได้รักกันมาก ยังไม่เคยทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าความรู้สึกมันตอนนี้เป็นความรู้สึกที่ดีที่มีต่อกันกับเพื่อนๆทุกๆคน
เส้นทางการตามล่าฝันของนิวตี้ V4 และเพื่อนๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้านี้ในบ้าน Academy ซึ่งเธอก็อยากจะฝากให้แฟนๆทุกคนติดตามให้กำลังใจเธอแล้วก็เพื่อนๆต่อไปค่ะ
ตอนนี้นะคะสำหรับ New V4 นะ แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคน 12 อีก 12 อีก 11 V4 เนาะใช่ไหมก็ตอนนี้ก็ทำงานกันเหน็ดเหนื่อยนะคะ ก็เชื่อว่าทุกๆคนก็สนุกแล้วก็ ยังไงก็อยากให้ผลงานของทุกคนออกมาได้ดี เพราะฉะนั้นนิวก็คงไม่ฝากตัวนิวอย่างเดียว ฝากผลงานเพื่อนๆทุกคนด้วย 12 คนก่อนที่จะเข้าบ้านกันนะคะ แล้วเราไปเจอกันไปเรียนรู้กันอีกทีในวันที่ 29 มิถุนาเดือนหน้า แน่นอนแล้วเราเจอกันค่ะ